สวัสดีครับ ผมลาเต้ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวของเล่นครั
โอ้โห
บ
วันนี้เปิดตัวพี่เต้ เห็นพี่เต้บอกว่าวันนี้น่ารักทุกชิ้นเลยใช่ไหม
ใช่ครั
อยากเห็นจังเลยว่ามีอะไรมาบ้าง
บ ได้เลยครับ
มาเลยค่ะ น่ารักทุกชิ้นเลยใช่ไหมแม
ใช่ค่รับ
แต่อันดับแรกอย่าลืมแชร์ให้ลาเต้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อย่าลืมแชร์ให้ลาเต้ด้วยนะครับ
โอเคค่ะพี่แอดมินแชร์ด้วยนะคะ
ครับ
โอเคเลยค่ะ มาเลยค่ะพี่ลาเต้มีราคาดีๆกับของน่ารักมาพาให้น้องๆดู
ใช่ครับ
อะไรคะน่า
นี่เลยครับ เป็ดเต้นเป็ดเต้นพร้อมชุด
เป็ดเต้น
USB ครับ
USB หมายถึงว่าชุดชาร์จเหรอคะ
ใช่คร
เป็นัถ่านชาร์จใช่ไหมคะเนี่ย
บ ใช่ครับ
โอ้ยเป็ดน่ารักจังเลย
ใช่ครับ เป็ดน่ารักมากเลยครับ
แล้วทำอะไรได้บ้างคะนอกจากความน่ารักของเป็ดแล้วอะค่ะ
นี่เลยครับ
โอ้โหทำไมน่ารักจังเลย มีหลายหมวกหมวกมีหลายสีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไอ้โอ้ยตายแล้วเป็ดพูดตามได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้โหน่ารักมากเลยราคาเป็นไงคะพี่ลาเต
ใช่ครับ ตัว้นี้นะครับราคา
<laughs> โอ้ตายแล้วเป็ดคุยกับเราด้วยไง <laughs>
เป็ดเต้นตัวนี้นะครับ ราคาปกติอยู่ที่ 299 บาทนะครับสำหรับราคามารับหน้าร้านนะครับ วันนี้ลดให้เหลือแค่ 145 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ
โอ้ยพี่เต้ทะเลาะกับเป็ดหรือเปล่าคะเนี่ย
พูดตามทำไมครับเนี่ย อุ้ย จะพูดตามทำไมครับ โอ้โห
ตอนนี้พี่เต้ทะเลาะกับเป็ดแล้วนะคะ
ครับ
<laughs> ราคาจาก 299 บาท วันนี้พี่ลาเต้ลดให้เหลือ 145 บาท
ใช่เลยครับ
ทำยังไงถึงจะได้ซื้อราคานี้คะ
ต้องกดแชร์ก่อนนะครับ แล้วก็แคปหน้าจอนะครับ มาให้พี่แอดมินดูนะครับ
โอ้แสดงว่าใครอยากได้ราคานี้ต้องแชร์ก่อนแล้วแคปหน้าจอมา
ใช่แล้วครับ
แล้วคุณจะเอาเจ้าเป็ดจอมกวนไปไว้รับรองไม่มีเหงาแน่นอน ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเฮ้ย
<laughs> นอกจากพูดตามแล้วยังทำอะไรได้บ้างอีกคะ
มีเสียงเพลงด้วยได้ด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อลองทำให้ดูหน่อยสิคะ
ได้เลยครับ นี่เลยครับ
รู้สึกเป็ดเธอจะคุยเก่งมากเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ พอเราพูดอะไรมันก็จะพูดตามเราครับ
โอเคค่ะไหนลองเถอะ
นี่เลยครับ กดตรงนี้
เหรอคะ
นี่ครับ กดตรงนี้เลยครับ
อ๋ออันนี้นอกจากพูดตามแล้วยังเต้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแถมตัวนี้นะครับยังสามารถถอดหัวออกมาได้ด้วย
โอ้ ไฟสวยมากเลยค่ะ
ใช่ครับ แล้วตัวนี้ครับเปลี่ยนเพลงได้เยอะมากเลยนะครับแค่เรากดเหมือนเดิมครับ
อ๋อ
แล้วก็กดอีกทีนึงครับ
มีหลายเพลงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สุดยอดเลยค่ะโอ้อยากได้อ่ะ น่ารักมากเลย
ใช่ครับ มันคุ้มมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ครับ
อุ้ยน่ารักน่ารักน่าชังมากเลยนะคะ
ใช่ครับเผื่อน้องๆอยู่บ้านคนเดียวแล้วเหงา ก็เอาเป็ดตัวนี้มาพูดด้วยครับ
<laughs> เรียกว่ารับรองไม่ต้องเหงาเลยทะเลาะกันได้กับเป็ดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เถียงเป็ดคือเถียงไม่ยอมหยุดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
<laughs> นอกจากเป็ดแล้วมีตัวอื่นอีกไหมคะ
มีครับ
ค่ะเลยค่ะมาเลยค่ะพี่ลาเต้บอก